สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเสร็จแล้วนะครับผม นะฮะ 7 โมงเช้าเลย มา อัปเดตแล้วมีอะไรมาใหม่นะผม แน่นอนว่ามีFestive Season รอบที่ 4 Reformacy นะฮะ อันนี้เลย อันนี้ไม่ใช่ อันไหนวะ อันนี้ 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 อันนี้ครับผม นะฮะ ก็จะเป็น login แคมเปญนะครับผม เป็นการ login นะฮะ ก็จะได้ 75,000 GP นะฮะ แล้วก็ตัว boost ตำแหน่งคูณ 10 5 ดาวคูณ 1 ยูเวนตุส 9 5 ดาวคูณ 1 นะฮะ Manager Skill คูณ 5 แล้วก็ 75,000 GP แล้วก็ skill คูณ 10 นะฮะ ให้แต่ละวันนะครับผม 7 วันนะฮะ อันนี้โอเค แล้วก็อะไรวะเนี้ย อันนี้คืออะไร บอลดำเหรอ ไอ้เจ็บบอลดำมั้งนะฮะ แล้วก็ Special Trainer Event Tour คูณ 2 แล้วก็บล็อกดอยังอยู่ แล้วก็ myclub coins Sale ก็ยังอยู่นะฮะ โอเค อันนี้มันคืออะไรวะ เล่นกับบอทเอาคอมเหรอ Top Player ตำนาน มีตำนานด้วยนะฮะ ก็จะเป็น Superstar Challenge นะผมวันนี้นะฮะ ก็จะมี2 Challenge Challenge ก็คือ Challenge ที่ 1 ก็คือเอาชนะเพื่อได้บอลดำนะ Challenge ที่ 2 ก็คือชนะเพื่อได้ตำนาน 1 ใบนะครับผมวันนี้นะฮะ โอเค น่าสนใจว่ะ น่าสนใจ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มี Matchday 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 100 200 ทอง 400 myclub coins 400 myclub coins นะฮะ แล้วก็ อันนี้เหรอ ใช่อันนี้เหรอวะ ไม่น่าใช่มั้ง น่าจะอยู่ที่อีเวนต์นะฮะ น่าจะอยู่นี่แหละนะครับผม แล้วก็มี event tour คูณ 2 นะฮะ ยังไง Superstar Challenge นะครับผม ก็จะได้บอลดำ แล้วก็ตำนาน โอเค มา ถือว่าแจกเยอะอยู่ได้อยู่นะผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ Club Selection วันนี้เราจะมาเปิดกันนะผม วันนี้เราจะมาเปิดบล็อกดอก็ยังอยู่นะ ทุกคนเผื่อใครไล่แบบยังไม่เต็มที่นะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะ 2 ทีมไหมเราดูก่อนนะฮะ แต่เปิด 2 ทีมนี้ก่อนนะครับผม มาจัดอันไหนก่อนดี จัดลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็มีของฟรีด้วยนะ ของฟรีของบรูโน่นะฮะ จัดบรูโน่ก็จัดไป จัดก่อนเพื่อนเลย เอาก่อนเพื่อนนะฮะบรูโน่ มา ต้องดูไหมเนี่ย ต้องดูไหมเนี่ย ข้ามไปแล้วผมโอเคของฟรีเวตัน94นะ เวตัน94มา ลิเวอร์พูล3ครั้งอะนะขอดีโก้โชต้ามูฮัมหมัดซาร่าแล้วก็เทียโก้ครับผม3คนนี้ฮะ <laughs> เลือกได้ด้วยวะ มา โอ้โหใครวะเนี่ย อาเดรียนโอ้โห เชี่ย คืออาเดรียนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไม่เคยพลาดเลยนะ จริง อาเดรียนมาเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่เคยพลาดเลย โอ้โห แต่เป็นบอลดำเลยนะ โครามิ โอ้โหไปเจ็บใจว่ะเชี่ยอย่างว่ะ โอ้โห คนอื่นเยอะแยะ นะ เทียโก้ไป เท้าขวาเบอร์อะไรวะนะ20เหรอ เบอร์20นี่ใครวะ เบอร์20นี่ใครอะ โชต้าเหรอ เอาว่า สวยดิโก้โชต้าฮะมา คนนี้แหละบอกเลยว่าทีเด็ดไหมไม่รู้ <laughs> ต้องลองใช้ดูนะครับผม มาขอเทียโก้มา เทียโก้กันตาร่ามา ได้ปะวะ เท้าขวาวะ ใครวะนะเบอร์3เหรอเชี่ย มาติฟ <laughs> นะผม โอ้โหแต่ละคน นะโอ้โหฟาบินโญ่ไม่ใช่มาติฟ <laughs> ฟาบินโญ่นะมาติฟก็แย่แล้วมาติฟนั่นของแมนยูไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย มาติกนี่แมนยู ลิเวอร์พูลมาติฟถูกแล้วนะโอเค มา ถึงคิวของแมนยูฮะแม่ลิเวอร์พูลไม่ได้อาเดรียนมาคนแรกปูละเซง นะแมนยูนี่น่าสนใจหลายคนนะผมคาวานี่อย่างเงี้ย เดนิสเจมส์อย่างเงี้ย speed 99นะฮะ แล้วก็ใครอะหมดแล้ว บิสก้าก็น่าลองนะเบคขวานะโอเค DKR มีแล้วนะครับผม มา นะคาวานี่เดนิสเจมส์ นะฮะลุย ลุยลุยนะแม่งเอ้ยแต่ได้ดีโก้โชต้ามาก็โอเคแล้วลิเวอร์พูลนะ แต่อยากได้เทียโก้กันตาร่ามากกว่านะ เอาจริง เท้าเฮ้ยสวยเดนิสเจมส์แน่นอนผมว่านะถ้าเป็นบอลทองเนี่ยไม่น่าพลาดนะโอเค บอลทองว่ะบอลทองที่อยากได้ว่ะ เดนิสเจมส์ว่ะโอเค มาแล้ว มาแล้ว นะคาวานี่ไป คาวานี่ไป คาวานี่จบไป ขออย่างเดียวอย่าตัวซ้ำ โอ้โหเด็กอามีแล้วอะดิ เอามาทำอะไรเยอะแยะเดี๋ยว ฮะ มันเยอะเลยอะ DKR นะฮะ มาครั้งสุดท้ายของคาวานี่ คาวานี่คาวานี่ อยากได้คาวานี่ฮะ ฟีเจอร์ครั้งแรกของคาวานี่ในนามของเมน เอ้ยกู <laughs> บล็อกบาร์นะ โอ้โห บล็อกบาร์ บล็อกบาร์ นะ หมดครับผมเชื่อลิเวอร์พูลได้โชต้าแมนยูได้คาวานี่เอ้ย ได้ เจมใช่มันก็ไม่เท่าไหร่นะจริง แหมตัวดีๆเยอะแยะ อาเดรียนมาอีกแล้วนะ โอเคแม่งได้โกทุกรอบเลย สองทีมนี้ยังไงเนี่ย สองทีมนี้ยังไงเนี่ย คิดอยู่เนี่ยจะเปิดดีไหม ริชาร์ลิสันเหรอ ริชาร์ลิสันเหรอ ยังไงดีอะทุกคน จังไหนดี ให้จังไหนดีระบัดนี่ ริชาร์ลิสัน ฮาเมด วาดี้ ผ่านแล้วกันนะสองทีมนี้ผ่านแล้วกันนะใครจะเปิดก็ตามสบายฮะ ผมว่าผ่านแล้วกันเพราะผมก็ไม่ได้ full team ด้วยไงสองทีมเนี้ย แล้วก็นักเตะก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ นะผมโอเคประมาณนี้ครับผมมา เราแบบวิวส่งนักเตะที่เราได้มาดีกว่า ส่งนักเตะที่เราได้มาเมื่อกี้ ที่พอใช้งานได้ ก็จะเป็น เดนิสเจม คนนี้น่ารีวิวนะ speed 99 นะครับผมเร็วปี๊ดเลยผมว่า ไปเปลืองไปปะวะไม่เป็นไรมีเยอะครับผม ของเรามีเยอะ ไม่ต้องห่วงตันแล้ว แล้วก็ชูต้าครับผม นะ ตำแหน่งเดียวกันด้วย ไปสองอย่างไป ไม่ตันหรอกเชื่อดิเฮ้ยตันว่ะ <laughs> ตันว่ะนะโอเคเดคยาโอ้โหไม่น่า ได้สองคนนี้น่าจะพอแล้วมั้ง นะที่น่ารีวิว ปกบาก็ไม่น่าเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นอันนี้เจมกับดิโก้จูต้านะผม โอเค 91กับ93นี่ไม่โดดไป94 95บรูโน่ไงรออะไรล่ะบรูโน่ดิครับ คนนี้ของฟรีนะของฟรีขาดไม่ได้ นะครับผม ของฟรีขาดไม่ได้ฮะ ต้องจัด ตันไปวะตันเลย94นะก็ไม่น่าเกลียดนะบรูโน่94นะครับผม ส่งสั้นเปิดบอลโอเค ครองบอลได้จบสกอร์ความโค้ง speed พลังการยิง นะ speed ได้ปะ speed ก็ไม่ได้ไม่เท่าไหร่ <laughs> กลางๆนะโอเคบรูโน่ตัวเก่าเท่าไหร่วะทุกคน ขอเช็คตัวซ้ำก่อน อันไหนวะ position เหรอ บรูโน่กลางรุกกลางรุก กลางรุกบรูโน่95เทียบแล้วไง <laughs> ตัวก่อนมัน95ตัวนี้94มันจะเทียบกันได้ปะวะ มันเทียบกันได้หรือเปล่าวะเฮ้ยแต่ตัวนี้ส่งสั้นดีกว่าวะ ส่งสั้นเปิดบอลดีกว่านะ ตัวเก่าอะนะ แต่ก็ลองเทียบดูเดี๋ยวค่อยเทียบดูครับผม ว่าไหนจะดีกว่านะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมวันนี้ฮะ ก็ ไม่มีตัวซ้ำแต่แม่งก็ <laughs> ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมเลยนะฮะ เป็นผู้รักษาประตูทั้งสองทีมเลย น่าเสียดาย นะฮะ เทียโก้กันตาร่าก็ไม่ได้ นะครับผม รับก่อนมีเวลา28 วัน ปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวหาย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.